ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องเสือน้อยจุดสองห้อยนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมารีวิวของเล่นแมวนะครับนี่ครับผม เขาบอกว่าตัวนี้เป็นกังหันลมแมวนะครับเป็นที่หมุนๆนะครับ
ว้าว
นี่ครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ข้างในกล่องก็มีอ๋อ นี่ครับ นี่ครับผมเป็นกังหันนะครับ นี่ อ๋อ มีกัญชาแมวนะครับกัญชาแมวเป็นก้อนนะครับสองลูกครับแล้วก็ ไม่แน่ใจตัวนี้น่าจะเป็นลูกไฟนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เป็นยางนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากแอป Shopee นะครับราคา ผมซื้อมา ช่วงนั้นก็ประมาณ99 บาทนะครับ เป็นยางนะครับ มีรูใส่นะครับใส่อันนี้ครับ นี่ครับ ใส่ลูกกัญชาเข้าไปนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นไฟนะครับ วางแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับผม เราน่าจะเอา กัญชาไอ้ลูกตัวนี้นะครับใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะครับกดเข้าไปเลยนะครับอ๋อ ผมว่าใส่สองลูกไปเลยดีกว่าครับ นะครับ นี่ครับผม แล้วตัวนี้น่าจะเป็นลูกไฟนะครับถ้าเราแบบสะเทือนแบบนี้ครับ นี่ไงครับโอ้โห มีไฟออกครับเราก็เอามาใส่ตรง ช่องนี้เป็นกัญชานะครับเนาะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ กดลงไปเลยครับเพื่อน ใส่ยากนิดหนึ่งครับ โอเคครับใส่ได้แล้วครับ ว้าว นี่ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ หมุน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  โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับสำหรับกังหันแมวตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาวางที่จริงถ้าด้านข้างมีเป็นกระจกก็สามารถเอาติดข้างๆแบบนี้ได้นะครับแบบนี้ครับ แบบนี้ได้ครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางครับ สามารถ ดูดได้ครับแต่ที่บ้านผมไม่มีกระจกนะครับก็เอาวางพื้นแบบนี้ไปก่อนนะ นี่ครับติดเลยครับ นี่ครับหมุนตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ก็ประมาณนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองวางว่าแมวดูนะครับ ตึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฉยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองใส่กระดิ่งดูก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะมันชอบกระดิ่งครับผม นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวนี้ดูครับ นี่ โอเคครับมาแล้วครับ โอ้แม่เจ้ามันได้ผลครับผม